ไป ก็คงเจ็บคือเก่า
เสี่ยปุ๊พาเพลิน ขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องเสี่ยปุ๊พาเพลินอีกนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ MV ใหม่ของหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะครับ เนื้อหาค่อนข้างที่จะเป็นแบบออกแบบกินใจหน่อยครับ เพราะนะครับ แต่ก็เพราะมากครับ จะโดนจิตโดนใจใครหลายคนหรือเปล่า หรือว่าแทงใจดำใครหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่แอดชอบนะครับ เพลงแนวนี้ชอบกินใจดี แฟนๆ ก็แห่ให้กำลังใจคอมเมนต์กันว่าชอบมากครับ เพลงแนวนี้หนุ่มบิ๊กร้องได้ถึงอารมณ์มากเลยครับ เหมือนเคยผ่านประสบการณ์ดั่งเนื้อเพลงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็คอยติดตามชมกันนะครับ เพื่อนๆ FC ทุกคน
ดอก บ่ต้องเว้าเรื่องเก่าความหลัง เคยฮักกับเซาฮัก เข้าใจอยู่น้อ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม